Toyota Alphard ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด ketsu ไซส์ M1 นะครับ สีขาว ขาจับตรงรุ่นไม่เจาะตัวรถนะครับ ขาจับจะเป็นตัวทูเล่นะครับ wing bar Evo มีชุดล็อกกันหาย 4 จุดนะครับ ตรงรุ่นไม่เจาะตัวรถ ยึดกับราวประตูนะครับ ประตูสามารถเปิดได้อัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับ ตัวกล่องจะเป็น ketsu M1 สีขาวนะครับ มีกุญแจล็อกกันหายสามารถเปิดปิดได้สองข้างนะครับ น้ำหนักได้ไม่เกิน 100 กิโลนะครับ ขาจับจะเป็นก้ามปูนะครับ แข็งแรงทนทานสามารถขับเร็วได้นะครับ Toyota Alphard ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด ketsu M1 สีขาวนะครับ โอเคครับผมครับ